ดัดตนเอง เฮ็ดได้เบิดทุกคนนั่นแหละถ้าตั้งใจ ส่วนมาก <coughs> ตั้งแต่เฮาเกิดมาแล้วเนี่ยมันบ่ ในความเคยชินคือเฮา เฮาชินเฉพาะความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นตั้งแต่ตื่นขึ้นคิดหาแต่แนวใด เออคิดหาตั้งแต่ แนวดีแนวมีแนวเป็น ตื่นขึ้นถึงเท่านอนหลับแม่นหลับแล้วบางที่คิดต่อเนื่องก็ยังฝันไปอีก แต่เฮาสิตั้งใจฝึกลองเบิ่งดู เออ การคิดลักษณะนี้ในความใดดีมีเป็นในอัตตาในตัวตนในการสร้างภพในการสร้างชาติเบิดนั่นแหละอันพวกนี้ ที่นี่ ให้คิดถึงสิ่งที่เป็นกุศลบ้างดู สิ่งที่เป็นกุศล <coughs> คือคิดถึงพุทโธนั่นแหละ ในการคิดถึงเอาอันใดอันหนึ่งมาเป็นเครื่องอยู่ในกรรมฐานกรรมฐานมันก็เขียนไว้อยู่แล้วมีอยู่สี่สิบอย่าง หรือสิบ่เอาตามแบบอย่างได้สี่สิบยังก็ได้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เอิ้นว่าทรงอารมณ์มันเป็นกุศลซะบัดนี้สจิตตปริโยทปรังเอตังพุทธนาศาสนังบัดนี้ ต้องทำจิตให้ขาวรอบปลอดแล้วจากอกุศลทั้งปวง เออนึกพุทโธเข้ามา มันก็บ่มีอกุศลเข้ามาพาดอก ว่าตั้งใจไว้เป็นหยังยังอยากให้ทุกคนนั่นน่ะ ถ้าเฮาบ่อาจสามารถที่จะปฏิบัตินั่งเดินจงกรมได้หรือนั่งสมาธิได้ ตลอดเบิดมื้อเบิดเว้นก็เฮ็ดไปตามความเป็นจริงใน ชีวิตจริงของเจ้าของเองที่ทำมาหากินนั่นแหละ ฉะนั้นครับเวลาเฮาบ่เว้ากับคนเฮาก็พุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในใจของเฮาเองนั่นแหละอันนี้คือเอามาบทใดบทหนึ่งแล้วแต่ มาเป็นเครื่องกำกับจิตเพื่อบ่ให้อกุศลแล่นเข้าไปแทรกในความเกลียด คนผู้นั้นสั่งผู้นี้แบบนั้นแบบนี้แล้วแต่สารพัดมันสิปรุงแต่งไปดอกแนวนั้น <coughs> ฉะนั้นเอาพุทโธไว้เป็นหยัง ให้เกิดความเคยชิน ให้เกิดความเคยชินในการนึกในการ สิสิฝึกหัดดัดตนเองให้มันตั้งมั่นให้มันเป็นสมาธินั่นแหละตั้งมั่นก็ดี <coughs> คนที่เคยชินเฉพาะเรื่องที่ สั่งผู้นั้น เกลียดผู้นี้ชินในการเว้าพื้นคนชินในการ คิดหาแต่แนวอยากได้ของผู้อื่นหรือหาวิธีลักของผู้อื่นอันนี้เอิ้นว่าอกุศล นั่นแหละกุศลธรรม ความจริงของคนที่จิตใจเป็นอกุศลเพิ่นเลยเอิ้นว่ากุศลอกุศลธรรมมา และสร้างภพสร้างชาติไว้แนวใดก็มันก็สร้างด้วยจิตเจตนาที่เจ้าของตั้ง ตั้งมั่นในมิจฉาทิฏฐิเอาไว้จังซั่นแหละ ภพชาติเกิดไปจึงไปได้เกิดในที่ต่ำนะลักษณะนั้น ที่เฮามาเฮามาตั้งใจใหม่ตั้งใจให้มันเป็นกุศล เพื่อบ่ให้เกิดความเคยชิน ในการไปเว้าพื้นคน เว้าเรื่องอยากได้นั่นอยากดีนี่โอ้สารพัด <coughs> และการชินในการนึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลคือพุทโธนี่ไว้ก่อน เวลาเฮามาปฏิบัติธรรมหรือมีโอกาสมามานั่งจังซี่ ความกังวลมันสิบ่มีมากเพราะว่าหยังมันบ่มันบ่ชินในการไปนึกซังผู้นั้นเกลียดผู้นี้รักผู้นั้นรักผู้นี้แล้วแต่ เวลามาเข้าสมาธิปุ๊บนี่มันจะง่ายกว่ากัน เพราะว่ามันชินในการนึกแล้วเนี่ยฝึกหัดไว้ เอาตามความเป็นจริงนั่นแหละ <coughs> คำว่าสติสติสติกับพุทโธก็ให้มันเป็นอันเดียวกันสติแปลว่านึก ระลึกนึกถึง ให้นึกถึงพุทโธไว้เนี่ยนี่ก็เป็นสติแล้ว เป็นสติธรรมเป็นปัญญาธรรมแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองดอกอันปัญญานั่นล่ะ <coughs> จังว่าให้มันเกิดความเคยชิน ที่เพิ่นว่าจิตติดที่ไหนย่อมไปเกิดที่นั่นก็คือความเคยชินนั่นแหละ ชินในการนึกชินในการเว้า คนที่มีจิตใจสิเป็นอกุศลมากบ่ว่าไผสิเฮ็ดดีมาทางใดก็สร้าง ในความเคยชินสิดึงหา เฉพาะเหตุผลมาลบมาล้างในความดีของเขาเจ้า แต่คนเคยชินในความดีเด้ก็หาเหตุผลในความดีมาลบล้างความบ่ดีของเขาเจ้านั่นแหละแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเองเป็นผู้ฝึกเองเด้ เจ้าของได้เป็นผู้เฮ็ดเองบ่แม่นผู้อื่นผู้ใดเฮ็ดให้ <coughs> ฉะนั้นแหละจังว่าให้ทุกคน ฝึกหัดเจ้าของได้มันบ่มีผู้ใดฝึกให้ไผได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดกันมานานแล้ว สองพัน กว่าปีแล้วพระอริยสงฆ์สาวกแสดงธรรมอยู่ตลอด ก็บ่ มีว่าสิเอาบุญให้ไผได้และสิเอาบาปให้ไผได้ สิทำความบริสุทธิ์ให้ไผได้สิเอาศีลให้ไผได้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตนเองทั้งเบิด บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเลยนั่นฝึกหัดเอาดัดเอา ซุมื้อนี้หังแสวงหาง่ายตัวธรรมะกดเข้าไปในโทรศัพท์อยากอ่านแนวใดอยากฟังอันใดมีเบิดในหั้นแหละในพระไตรปิฎกทุกอย่างก็มีอยู่ในหั้นแหละเออตั้งแต่กี้คนเขาเจ้าอุ้ยสิว่าสิพบพ้อเห็นครูบาอาจารย์แต่ละองค์ <coughs> ต้องเดินทางไปไกลบางที่ก็ไปพ้อของปลอม เออของเดรัจฉีวิชาของเดรัจฉานวิชา เออเฮ็ดไปนอกรีดนอกรอยบ่ได้ทำตรงจากคำสอนพุทธเจ้า เออ หาเสกตะกรุดของขลังมั่ง เอออันนั้นอันนี้ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์เสิร์มั่ง ไร้สาระให้อธิษฐานเอาอันนั้นเอานี่เอา เนี่ยบ่ได้เป็นสาระประโยชน์บ่ได้เป็นแก่นสารของชีวิตอิหยังใดเลย <coughs> จังว่า แต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ ถ้าไปถือ แท้ที่จริงแล้วก็คือว่าขึ้นอยู่กับตนคือเก่านั่นแหละ ขึ้นอยู่กับเจ้าของ แต่บ่ฝึกหัดศึกษาโดยตนเองแล้วก็เลยบ่รู้ว่า ผู้ใดสอนถูกผู้ใดสอนผิดผู้ใดนำผิดผู้ใดพาเฮ็ดประเพณีผิดหรือถูกก็แล้วแต่ ถ้าเฮาได้ศึกษาโดยตนเองโดยการเข้าไปฟังในพระไตรปิฎกที่เขาเจ้าบันทึกไว้อ่านไว้ เปิดฟังเอาก็ได้ดอก บัดนี้เมื่อจิตใจมันมีความยินดีในธรรมแล้วมันก็สิแสวงหาหม่องปฏิบัติเมื่อแสวงหาหม่องปฏิบัติแล้ว คือเฮามีความรู้โดย พระไตรปิฎกมาแล้วนี่เฮาก็สิแยกออกได้ว่าอันใดสอนผิดอันใดสอนถูกนะ มันก็เลยสิรู้จักเลือกและแสวงหา เลือกและแสวงหาได้แล้วโอ้หม่องนี้แล้วเว้ยถูกต้องแล้วเว้ย ก็เหลือแต่ประสบการณ์ที่เฮาสิพบผ่านเจอเองบัดนี้ ส่วน สัญญา คือความจำที่เฮาฟังมานั่นแหละที่เฮาอ่านมานั่นแหละ บัดนี้ปัญญามันสิมันสิแบ่งแยกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกเอง รู้จักว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกแล้วปึ๊บเข้าไปหาปฏิบัติตามสถานที่ที่เพิ่นฝึกกรรมฐานบัดนี้ ขาดเฉพาะประสบการณ์ในการรู้ในการเห็นตามความเป็นจริงเท่านั้น สัญญาบ่ได้อาจละหยังใดดีบ่ดีสัญญาอาจจะมาทำลายเจ้าของเอง โดยการเอาไปดูถูกผู้อื่นนั่นเองทำลายเจ้าของอ่ะกะเจ้าของนั่นแหละ ว่าทำทุกอย่างถ้าอยากรู้จริงเห็นจริงจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเด้มันจึงสิรู้ได้ นั่นมันก็เป็นแค่สัญญาบ่แม่นปัญญารู้แจ้งความเป็นจริงจริงทุกอย่างนั่นแหละ อ่า สมมุติว่าเฮาจริงแบบใดคำว่ารู้แจ้งความเป็นจริงตามประสบการณ์จริงของเจ้าของเองเพิ่นว่านั่งสมาธิเป็นจังซั่นจังซี่ ความเป็นจริงคือนั่งลงแล้วเจ็บแข้งเจ็บขาหั่นเจ็บขามื้อนี้ท่านั่งก็อึดอัดนะจักสิวางมือท่าใดดีจักอันนี้ท่าใดดีนี่แหละความรู้จริงของเจ้าของมันสิผ่านมาเป็นละเป็นระดับระดับระดับไปจังซี่ บ่แม่นว่าไปเว้าเอาแต่ผลมันเลย เว้าเอาแต่ผลมันเลยมันบ่ได้ถึงใดมันเป็นสัญญาอันจังซั่น เออนั่งปอกลงอยากได้ผลสูงสุดโลดนั่งปอกลงอยากได้พระนิพพานโลด ถ้าเฮาทุกอย่างผ่านประสบการณ์แล้วคำว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในคำว่าละสักกายทิฏฐิ ละ วิจิกิจฉาหรือเป็นผู้มีศีลเต็มหรือละ สิ่งที่เคย ยึดมั่นถือมั่นมาก่อนในศีลพจตุปามาสมันเป็นแบบใด ประสบการณ์ของเฮานี่มาพบมาพ้อมาผ่านแล้ว ความรู้สึกของเฮาสิคอยคลายออกเอง บ่แม่นละด้วยการคิด การคิดเป็นเหตุแห่งการละด้วยความรู้สึกคือกัน แต่ว่าต้องผ่านประสบการณ์จริงด้วย กายของเจ้าของเอง ด้วยกายของเจ้าของเองหนึ่งด้วยใจของเจ้าของเองหนึ่งเนี่ยคือความรู้สึกนั่นเอง คำว่าละมันจะขาดออกจากความรู้สึกในใน ในใจของเฮาเองดอก คำว่าละกิเลสสักกายทิฏฐิเป็นแนวใดวิจิกิจฉาเป็นใด ศีลพตุปามาสเป็นใด มันสิรู้แจ้งเห็นจริงในการบังคับกายบ่ได้ กายเพิ่นว่าบ่เป็นของตนบ่เป็นแบบใด เฮาอาจจะคาดคะเนไปตามเหตุตามปัจจัยและสรุปผลมันลงได้ แต่ว่าความเป็นจริงที่พวกเฮามา นั่งอยู่นี่เอา ถ้าแม่นนั่งลงแล้วเก็บแข้งเก็บขาเก็บนั่นเก็บนี่ใส่ปัญญาพิจารณาเบิ่งแล้วโอ้นี่เพิ่นว่ามันบ่แม่นของตนบ่มีไผอยากเก็บมันก็เก็บเนาะขานี่นี่ควบคู่กันไปได้เลย เพราะว่าหยังคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจ ตั้งใจแล้วตั้งใจมั่นคงแล้วในการนี้จิตมีจิตตั้งมั่นนะตั้งมั่นแล้วในการสิพิจารณานี่แหละ ท่านี้มันก็ไปนำกันตีคู่กันไปได้แล้ว โอ้มันก็เป็นของตนเนาะนะ ว่าอย่าเก็บขาบางหันมันก็คือเก็บอยู่อย่าหนักหลังก็คือหนักอยู่อย่าหนักไหล่อย่าหนักข้อก็คือเป็นอยู่เนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นของตนอ้าวเพิ่นว่าให้อดให้ทนไว้ก็ทน อดเอาบ่โดนดอกบ่ตายดอกว่าไปนั่นนี่คือประสบการณ์จริงนี่คือคำว่ารู้แจ้งเห็นจริงก็คือเกิดจากประสบการณ์อันนี้นี่เอง ที่นี่เพิ่นว่า สติ กับกับสติก็คือหยังระลึกนึกถึงคำบริกรรมพุทโธไว้ ประกอบกับลมหายใจประคองลมหายใจไว้เด้อนี่เนี่ยผู้เขามีประสบการณ์สิฮู้ว่าพอตะพุทโธไปสองสามคำไปแล้วคิดไปทำให้ตามหน้าไปหาบุคคลที่รักและบุคคลที่เกลียดไปหาเงินทองไปหางัวหาควายหาสัตว์เลี้ยงแล้วนี่นี่ประสบการณ์จริงเขามีแบบนี้ แล้วก็มา มีความเพียรพยายาม มีความอดทนไปพร้อม มีสติฮู้ว่ามันไปหม่องใหม่ก็ดึงขึ้นมาฮู้ว่าคิดถึงบุคคลผู้นั้นดึงขึ้นมา นี่คือประสบการณ์จริงนี่คำว่ารู้แจ้งเห็นจริงมันต้องผ่านประสบการณ์อันนี้เหตุการณ์อันนี้ บ่แม่นว่าเว้ากันไป โดยไปเอาผลสรุปมาโหลดฌานสี่ เป็นอย่างนี้ฌานสามเป็นอย่างนี้ปีผ่านมาเรื่อยๆแล้วเขาฝึกหัดมานานแล้วก็สินั่นบ่แม่นธรรมดาฝึกหัดมา จนว่ารู้วัตถุอาการแล้วกิริยาอาการของใจของกายเป็นจังได จังว่า อย่าเพิ่งคิดเอาถ้าคิดเอาแล้วมันสิขวาง เพราะว่าคนส่วนมากคิดเอาคำตอบ เอาคำตอบมาเพื่อว่าสิตอบคำถามหนึ่งเพื่อเขาสิยกตนขึ้นมาหนึ่งนั่นถ้ายกตนขึ้นมาแล้วก็ความคิดถึงตนเป็นใหญ่แล้วก็อัตตาตัวตนสิ ไหลขึ้นมาเป็นพ่วงเป็นพ่วงกันคือเก่านั่นแหละ จังว่าอยากให้ทุกคนรู้ด้วยตัวเอง ด้วยการฝึกหัด ถ้าว่าท่านมีเวลา ก็จับคำบริกรรมภาวนาเอาไว้พุทโธพุทโธไปเรื่อย พุทโธไปแล้วสิเห็นดอกหน้าพุทโธไปพุทโธมามันก็คิดฮอดหน้าผู้นั้นฮอดหน้าผู้นี้เอง นั่นแหละคือ สติได้หายไปความเพียรได้ขาดแล้วนะ สิที่เข้าใจคำว่าเป็นใดขันติวิริยะเป็นแบบใด สติเป็นแบบใด จังว่ามา บัดมาฝึกหัดอันนี้ มันสิรู้ผ่านอาการเพราะว่าสติกับคำบริกรรมให้รวมกันเป็นหนึ่งกับลมหายใจเกิดอาการปิตินะ ปิติ เกิดอาการสุขแบบใดในอารมณ์นั้นนะ คนบ่เคยเกิดอาการปิติก็เลยบ่รู้ จังซั่น ที่นี่ถ้าเฮาได้เฮาได้มาเกิดเอาเองแล้ว ประกอบกับสิ่งที่เฮาได้อ่านได้ฟังมาจังซี่ปึ๊บนี่เทียบอาการใส่โอ้อันนี้เอิ้นว่าปิติเนาะหายสงสัย หายสงสัยในคำว่าปีติขนพองสยองเกล้าขนหัวลุก เอ่อหนังหัวหยาหน้าหยาหน้าชานี่คือให้ไตยุบยุบยิบยิบจังซี่โอ้อันนี้คืออันนี้เนาะนี่มันสิเข้าใจเองเด้อผ่านความรู้สึกก็จังว่า สิเข้าใจนี่คือความรู้จริงบ่แม่นความรู้จำนะ อาการปิติลักษณะนี้เห็นแสงสว่างพัวพระขึ้นแบบไร ผู้นั้นเข้าไปเห็นแล้วก็สิรู้ อาการโตลอยโตหยังเป็นจังใดก็ผู้เป็นแล้วก็สิเข้าใจเอง จะบอกแต่ผลนิพพานหลาย จะบอกแต่เรื่องปล่อยวางหลายเออถ้าเมื่อใดยังมีความรู้สึก ยังมีเหตุอยู่นั่นน่ะกันก็เกิดอยู่เก่าล่ะ ทุกอย่างมันก็เกิดจากเหตุถ้าดับเหตุโดยนั่นบ่ได้มันก็ไหลเข้าสู่ความรู้สึกความรู้สึกทั้งหลายก็สิปล่อยออกมาทางอนุปาทาน มีความอาลัยอาวรณ์หาเหตุผลนั่นนี่มาเป็นเครื่องประกอบประกอบเพื่อให้ เอาความคิดเห็นของตนนั่นเป็นใหญ่ให้บุคคลทั้งหลายยอมรับว่าเราคิดถูก เออ บัดถ้าเขาบ่ยอมรับอัตตาตัวตนก็ขึ้นคือเก่าถ้าเขายอมรับอัตตาตัวตนก็ขึ้นคือเก่า เออจังว่าทิฏฐุปาทานก็เกิดขึ้นทิฏฐุปาทานแล้วก็อัตตวาทุปาทาน อันอันละอัตตะอัตตวาทุปาทานคืออัตตาตัวตนนั่นแหละมันก็ขึ้นมา ซึ่งว่าก็ไหลเข้าไปสู่ศีลพตุปาทาน เป็นไปตามที่เราได้ยินได้ฟังหรือไม่เป็นไปตามที่เราได้ยินได้ฟังนั่น เป็นไปตามที่ได้เห็นที่ได้รู้ที่นั่นนี่ก็ว่าไปมันก็ยกขึ้นมาอ่าแล้วก็ทำให้เกิดความพอใจและไม่พอใจนะกามุปาทานก็ลงหันอีก อะไรจักว่า อยากให้ทุกคนค่อยๆฝึกหัดดัดตนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราค่อยปล่อยคำว่าค่อยๆปล่อยความรู้สึกจะบอกเอง นี่ความรู้สึก ความรู้สึกในความอาลัยหรือบ่อาลัยมันสิบอกเองดอก อาลัยมันก็หาเหตุผลนั่นนี่มาประกอบอุ้ยสารพัด กลุ้มใจอยู่หั่นแหละว่าแม่นหยังดอก อยากให้คนยอมรับว่าเจ้าของน่ะถูก ไหลใส่กันเบิด ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นความอยาก กลไกของการทำงานของตัณหาคืออุปาทานคือความยึดเนี่ยไหลเข้ามา เนี่ยแต่ซ้ำนี่มันก็เป็นหม่องสูงแล้วเด้นี่ เออเป็นเป็นหม่องที่สิประเสริฐแล้วใช่บ่หม่องสิละออกแล้วเด้นี่ ฉะนั้นว่าเออลอง พยายามที่สิควบคุมความคิดของเจ้าของให้อยู่ในความคิดพุทโธเบิ่งดู แล้วเฮาสิเห็นความคิดอันอื่นเข้ามาแทรก พุทโธพุทโธพุทโธไปเฮาสิฮู้เลยล่ะว่าคล้ายๆกับคือมันมีสองจิตเนาะ ก็จิตเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันทำงานนั่น เออเกิดดับไว พุทโธพุทโธพุทโธฟับไปหาคนที่เป็นตาสั่งแล้วก็มี เออนั่นแหละเป็นคณะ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 ของมัน คณะกำลังพุทโธพุทโธพุทโธเพิ่มไปหาผู้นั้นแล้วเอ้าไปแล้วนี่คือผู้มีสติดึงขึ้นมาได้รู้สึกตัวแล้วว่าโอ้มึงคิดไปมึงไม่แล้วเนาะเนี่ย แต่ผู้บ่รู้สึกตัวกับไปน้ำมันเลยแล้วไหลน้ำเป็นพุทธสั่งเลย เออ <coughs> ไหลไป ไปคิดปรุงแต่งว่าเขาเป็นจังซั่นเขาเป็นจังซี่เบิดเพราะว่าหยังเขาเฮ็ดบ่ถูกใจกูเขาเลยเป็นเป็นคน บ่ดี แต่ว่าคนบ่ดีแท้ๆคือเจ้าของบ่ได้เข้ามา เออเท่านั้นแหละ <coughs> ทำทั้งเบิดหันเข้ามาดูตัวเอง บ่ได้ไปเบิ่งผู้อื่นดอกเบิ่งเจ้าของเอง ผู้ใดเป็นตาสั่งก็เจ้าของนั่นแหละแต่ว่าที่แรกมันบ่รู้เจ้าของดอก เพราะว่ามันเว้าไปตามใจในความอยากของเจ้าของเองคือความพอใจของตัวเองคือกามุปาทานของเองนั่นแหละ เขาเป็นตาสั่งอีนั่นเป็นตาสั่งบักนั่นเป็นตาสั่งเฮ็ดจังซั่นจังซี่ผิดเบิดบ่ถูกนะ มันก็ไปจังซั่นแหละแล้วก็ไหลใส่กันทั้งสี่โตนั่นแหละกามุปาทานแล้วก็ทิฏฐุปาทานอัตตวัตถุปาทานศีลพัตถุปาทานก็นำกันนั่นแหละที่จริงมันโตเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเป็นกลไกอันซ่อนเร้นอยู่เนียนอยู่นี่ในความสืบต่อเนื่องอย่างรวดเร็วของมันเอง แต่ผู้ใดเห็นตัวนี้ได้มันก็ ความจางคลายของสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นก็สิคอยจางคลายออกจากความรู้สึกดอก ผู้ขาดเลยเลยทีเดียวเลยก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเฮาบอกไปตามความเป็นจริงที่ทุกคนก็ยังมีความห่วงมีความอาลัย กับทรัพย์สมบัติสิ่งของที่มีวิญญาณ และไม่มีวิญญาณทรัพย์สมบัติที่มีวิญญาณมันหยังก็สร้างมางัวควายแหละสัตว์เลี้ยงต่างๆแม้กระทั่งคน ยังว่าทรัพย์ลูกกูด้วยสัตว์ ลูกกูผัวกูหลานกูนั่นละทรัพย์เจ้าของเบิดนี่แหละ ที่บ่มีวิญญาณกับพวกต้นไม้ <laughs> รถมันนั่นแหละทองเงินมันนั่นแหละ แหละว่าอยากให้ทุกคนฝึกแล้วก็ให้รู้โดยประสบการณ์ตนเอง ในคำว่าปล่อยวางบ่อยากให้ปล่อยวางโดยอาศัยการคิดว่ามันต้องเป็นจังซั่นเป็นจังซั่นล่ะจังซี่แหละแต่ว่าเวลาเหตุการณ์ กระทบจริงๆมันสิเอาทันบ่ บ่ทันเด้แต่คนบ่มีการฝึกหัด คำว่ากระทบจริงๆคือเฮามาปฏิบัติอยู่มาปฏิบัติขนาดผู้มาปฏิบัติอยู่จังซี่แหละก็สร้าง เบิ่งนั่นพวกบ้านไปแล้วอันพวกนั้นเว้ย พวกนางฟ้านางสวรรค์ขนาดเขาย่องถูกต้องแล้วก็ยังเครียดไหม เนาะ แม่นบ่ ยายบัวใส เขากินเหล้าอยู่เบิ่งเขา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 กินเหล้าอยู่แม่นบ่ล่ะ คนพวกบ้าพวกนางฟ้านางสวรรค์ไปแล้ว เออ พวกเขามัน ตกนรกแต่เฮาแหละเขาก็เว้าถูกปานนั้นแหละแต่ของยังไปตกนรกแทนเขาเบิ่งดูเนาะ <laughs> เออโอ้ยอย่าไปทางนั้นนะเด้อนี่ผู้หนึ่ง เห็นบ่ล่ะ จะต้องหวด ต้องหวด <laughs> เออเขาเว้าถูกแล้วก็จากเขาเว้าถูกแล้วเบิ่งพ้นพวกนางฟ้านางสวรรค์ไปแล้ว แต่ของเครียดให้เขาเบิ่งดูหั่นแล้วไปตกนรกแทนเขา นั่นว่าล่ะ คือกันแหละครับพวกปฏิบัติธรรมอยู่ทางนี้ระวังดีๆ เออ ถ้าจอบสัตดาให้กันเครียดให้กันหลาย ระวังเด้ออยู่ร้านเราสิมีอัน มีน้ำใจมีอภัยทานกว่ากันเด้เนาะ <laughs> เออ จอบถ้าเว้าผู้นั้นผิดผู้นี้ถูกเอ้ยจังซั่นสายยายเล็กมาอยู่บ่มื้อนี้ หัวหน้าอันจอมตำหนิหมู่นั่น ถ้าเขาสิเฮ็ดอันนึงอันนี้ก่อนเป็นหยังเด้เบิ่งดูคือบ่ไปเฮ็ดเอาเองแต่ที่แรกนะ ว่าแต่คนบายอีหยังเขาปั๊บเนาะ โอ้ยเอาไปเฮ็ดก่อนนี่ก่อนเป็นหยังโลดเด้ น่าจะไปเฮ็ดเอาเองโลดบอกผู้อื่นเฮ็ดหยังบุ นั่นแหละบ่มีปัญญาจักบ่ <laughs> ถ้าเขาเฮ็ดอันนี้บอกให้เขาเฮ็ดอันนี้โลดเป็นคือเป็นจังซั่นบุ นั่นแหละ วันนี้มีปัญญาเด้รู้จักบ่หั่น <laughs> ปล่อยเขาเฮ็ดโลดไปหยังแต่ของอยากเฮ็ดแบบนี้ก็ไปเฮ็ดตัวคิดบ่ออกเนาะ นั่นเขาเอิ้นหัวหน้าอันหัวหน้าจอมตำหนิคนเด่นรู้จักว่า หัวหน้าเว้าพื้นคนก็อยู่หั่นแหละ หัวหน้าใหญ่ <laughs> เอิ้นผอ.บ่เขาเอิ้น ผู้อำนวยการแห่งการตำหนิเนาะ เรื่องสั้นตัว ผู้อำนวยการแห่งการตำหนิผู้อื่นเด้อ ผู้จัดการใน หลายอย่าง <laughs> จังซั่นแหละ ว่าบัดนี้ หาอันคนเขามาปฏิบัติธรรมเขาว่าเอ้าเขาว่าปฏิบัติธรรมคือมีแนวนี้อยู่คือเขาว่าอีกแล้วหั่นเนาะ โอ้ย ไปอัน อยู่ในวงเรายังมีน้ำใจกว่านี้อีกเขาว่าเด้หั่นเด้อยายเล็กเจ้า ตำหนิไผ บ่คักบ่กินใจบ่อินใจทั้งหลายนั่นก็บ่สู้พ่อใหญ่กองดอก <laughs> แต่พ่อใหญ่กองขับรถตกหลุมแน่ได้บ่อุ้ยมันถึงอกถึงใจคือหยังนี่แล้วก็เอา มาเว้าพื้นผัวให้ผู้อื่นฟังได้บัดนี้เห็นว่าล่ะ เออเว้านี่มีอารมณ์ขนาดได้ตะกัดปากกักแข้งกักยุ่มดากใส่อีกว่าธรรมดาเด้ <laughs> ตำไปนั่นนี่วากวีกใส่ นั่นแหละรู้จักแล้วว่าความรู้สึกนั่นแหละความรู้สึกนั่นแหละอารมณ์มันเป็นสั่นแหละ มันสิบุ้ยกินใจรู้จักว่าคนที่ฮักคือใดนั่นล่ะเฮ็ดให้เจ้าของสิลงนรกอยากว่า แต่จริงๆแต่คือทั้งความรักความอะไรความอยากได้ดังใจเลยเจ้ารู้จักบ่ นั่นล่ะกามุปาทาน มันอยากให้ คนที่ฮักนั่นเฮ็ดถูกใจกูคักๆแม่นบ่สัตว์ พอเอาทิ่มแล้ว เนาะ ให้พอกองฟาดกับฟ้าโลด ถึงสั่นแล้ว แต่ให้มันทันความรู้สึกตัวนี้ที่เจ้าของเป็นทุกข์ มันทุกข์กับอันนี้แหละ ทุกข์กับอยากให้คนที่เจ้าของมักสุดๆใจนี่เฮ็ดถูกใจเจ้าของถ้าบ่ถูกใจ มันมันน้อยใจเด้นั่นที่จริงนั่นน่ะมันสั่งเด้ <laughs> มันมักเก่าๆหูยักว่า <laughs> มันมักเก่าๆเด้นั่นล่ะเออทั้งเฒ่าทั้งมัก มันมัดเข่ามัดเข่ามัดเข่าลัดเข่าลัดเข่าแต่ว่ามันลัดไปนรกหูจักบ่ล่ะในอารมณ์จังซี่ อยากให้ผู้อื่นเฮ็ดถูกใจเจ้าของเบิ่งดูเนาะ แต่เจ้าของยังเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของ <laughs> เรื่องสั้นแหละ <coughs> คิดปรุงแต่งไปได้ว่าโอ้ยได้อารมณ์คือหยังนี่ เพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่ทันเพิ่นเอิ้นว่าบ่ทัน บ่ทันความคิดปรุงแต่งของเจ้าของในความอยากได้ดังใจนี่เป็นกามุปาทาน เออแต่ก็ เมื่ออยากได้ดังใจ แล้วมันก็เป็นอัตตวาทุปาทานเกิดขึ้นคือเก่าล่ะ ทิฏฐิก็เกิดขึ้นศีลพัตุปาทานก็เกิดขึ้นจากให้เขาเฮ็ดแบบนี้นะ ผู้อำนวยการผอ ผอตำหนิ ผอนินทารู้จักว่า แม่นบ่ <laughs> จังซั่นล่ะนี่ มาห้าปีแล้วเด้เจ้านำมานี่เนาะ เออหังมีแต่หาทางสิไปนรก เออห้าปีแล้วที่นำมาแต่ว่าหาแต่ทางไปนรก ภาวนาก็บ่ทันเป็น เขาสอนหยังให้ก็บ่ได้ เห็นบ่ซั่น คิดฮอดแต่พญากองนั่นแหละ <laughs> เจ้าอยากได้คักแต่บ่ <laughs> โอ้ยอยากได้คักอยู่แล่นนำพุ่นล่ะเนาะบ่ได้แล่นเด้ล่ะขึ้นรถไฟ <laughs> ขึ้นรถไฟ สมน้ำหน้าอยากได้แฮงหลายเนาะ จังซั่นแหละ ภาวนาให้มันเป็นเนี่ยว่าหยังกันนะครับพุทโธพุทโธมันสิเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นกูก็พุทโธไว้พุทโธไว้ ลูกเขาก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะ เขาก็มีอาชีพการงานเบิดแล้วเจ้ายังสิไปแต่งการแต่งงานไว้ให้หลานอีกจนว่าเจ้าเจ้าของเป็นเอง มันเรียนจบดีแล้วมันเรียนอันนี้มันเรียนอันนี้ไปได้บาดนี้ให้มันเป็นอันนี้ให้มันเป็นอันนั้นไปล่ะ <laughs> มันมันพ่อเศร้าสร้างอนาคตแล้วล่ะหันเข้ามาดับอนาคตจะให้เจ้าของซะจะไปมีอนาคตเถอะหันเข้ามาเนี่ยมาเบิ่งความคิดเจ้าของเจ้าของก็ลองทุกข์กับเรื่องใด ทุกข์กับเรื่องว่าคนทั้งหลายนี่บ่ถูกใจกูจักคนเข้าใจว่าล่ะ เออ ที่เว้าไปนั่นแหละ แต่เขาสิเอาหยังไปปลูกโอ้ยเอาไปปลูกบางหันซะเป็นหยังโลด แต่ของเขาว่าจูงไปปลูกเองตั้งแต่ที่แรกนั่นเนาะ แม่นบ่ล่ะ เออถ้าเขาสิเว้านั่นบ่บ่ถูกเด้โลด <laughs> จัดการหมดทุกอย่างผู้อำนวยการเรียกว่า <laughs> เออได้ด่าคนแล้วเศร้าเจ็บท้องแล้ววันนี้ไปพ่อเมื่อ บ่ต้องกินยาก็ได้ <laughs>